มันดึงไงเบสมันดึงอะ
ใช่ ผมไม่ได้อวยว่ามันแจ่มขนาดไหนไฟยายน้อยพี่บอลเอาไหม เดี๋ยว ฮะเปิดไฟหลีตัวนี้จะติด นี่ โห
ระหว่างนี้กลางวันไง
ใช่ อ้วนก็ดีมันอบอุ่นเนาะ
อืม
แต่ว่า มันอึดอัด สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ก็กลับมาจาก พาโปไปออกจากท้องมานะครับ <laughs> ผมเป็นอะไรอย่างงี้วะเนี่ย ก็วันนี้ ฮีโน่น้อยเข้ามาจอดรองานที่บ้านนะครับผมก็ รองานครับผม ก็จะมาติดตั้งไฟยายน้อย พี่บอลอยู่ตั้งก็จะติดตั้งไฟใต้หางนะครับ เมื่อกี้ผมทาบตรงนี้แล้วมันงอ
ใส่หลอด
เอาแค่ หลอดเดียวพี่
อ๋อหลอดเดียว
ใช่ ก็ติดตั้งไฟนีออนนะครับเป็นไฟของยายน้อยนะครับผม
ใส่ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ดีก็เปลี่ยน
ลองขยับเข้าตรงนี้นะพี่ มันดูน้อยไง ถ้าตรงนั้นก็เห็นอีกเนาะ
อืม
ไม่สวย เราดีไว้ทำอันนี้มาใส่ไฟ ก็ สั่งทำมา โอเคครับเดี๋ยวรัด cable tie 3 อัน
เอา cable tie สั้นเลยมั้ย
อันนี้
ยาวเลยไง
ยาวเลยพี่ใหญ่ดิ ไล่ตึงเลยพี่เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยเดินไฟ 3 4เลยเหรอ เนาะกันสั่นเนาะ ตอนรถดิ้นกันสั่นดิดๆๆนะฮะ อ้าว ล็อกมัน
ติดแรง
ติดแรง ชิดไป โอเค โอเคครับ มันจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวตัดออกไง
ไปไหนวะ
อ้าว พี่เป็นคนเอาดอกมานะ
เฮ้ย อยู่กับเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่
โอ้ยก็ยังว่า
เฮ้ย
เราไม่ได้ออกมา
<laughs> ก็เดี๋ยวเจาะรูตรงนี้ครับรัด หลอดไฟอันนี้ก็ยัดนี่เลยเดี๋ยวรัดใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงกลางเลยพี่บอล เนี่ยประมาณนี้ เจาะสักรูนะครับรัดเลย
หักแน่เลยว่ะดอก จะได้มีกำลัง
เนี่ยครับผมตอนนี้เดิน ใต้หางเสร็จแล้ว มันข้อดีของหลอดยาวก็คือว่าไม่ต้องตัดต่อเยอะนะครับ ถ้าอย่างหลอดสั้นมันเมตรยี่มันตัดต่อเยอะนะครับอย่าง2.4 เมตรอย่างเงี้ยถ้าใช้หลอดเมตรยี่ก็ต้องตัดต่อ2ครั้งแต่ถ้าใช้หลอด2.4 เมตรคือตัดต่อครั้งเดียวเลยอันนี้พี่บอลต่อ นี่ครับ อันนี้ก็เดินเสร็จเรียบร้อย ก็เดินยันเพลาหลังเลยนะครับสามเพลาหลังเดี๋ยวเพลาหลังเดี๋ยวจะมุดเข้าไปอีกนะครับผม ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผมใส่ใต้นี้ ทั้งหมด2 4 6 7 7หลอดครึ่งนะครับ1หลอด2หลอด3หลอด4หลอด5หลอด6หลอด6หลอดครึ่งเนาะพี่บอลเนาะ6หลอดครึ่ง ก็คือว่าเดี๋ยว6หลอดครึ่งก็คือว่าหลอด2เมตร4อ่ะมันทั้งหมด6หลอดแล้วก็เดี๋ยวเอาหลอดเมตรยี่อ่ะ มาใส่ต่อช่วงท้ายอีกให้มันเต็ม3เพลานะครับ เดี๋ยวผมมุดอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินสายไฟก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไฟพ่วงกับไฟหรี่นะครับผมแยกเป็นไฟตั้งหากเลยนะครับ เหมือนตัวหัวแยกเป็นไฟตั้งหากเลยนะครับ มีผมต่อเพราะว่าที่ผมต่อซ้ายขวามันมีของไฟผมมันมี step ด้วยนะผมใส่ step เข้ามานะครับใส่กล่อง step เข้ามาก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไฟยายน้อยจะสว่างขนาดไหนนะครับชื่อนี้ไม่มีเสียทุกคนสว่างจริง นี่ครับตอนนี้กำลังหาวิธี หลอดข้างหน้าครับว่าจะเอากันยังไง
14-15 โวลต์เองนะ มันดึงไงเบสมันดึงอะ
ใช่ พี่บอลดึงให้แน่นหน่อย ดึงอันนี้หน่อย โอ้แน่นละ
ตอนนี้ตรงกลาง
เอากลางอีกทีนึง
ตรงกลางก็แน่นแล้ว
ต่อ อันเดียวนี่ก็เป็นเส้นสุดท้ายแล้ว ไอ้เส้นเนี้ย2 เมตร 4อ่ะทุกคนมันมาถึงแค่นี้เกือบถึงเพลาที่3นะครับแต่ไม่ถึง ก็เดี๋ยวเอา หลอดเมตรยี่มาต่อนะครับก็เป็นของยายน้อยเหมือนกันก็จะต่อ ไปให้มันจนถึงสุดท้ายเลยนะครับอย่างนี้เลย ทีนี้ก็จะสว่างทั้งคันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อแป๊บหนึ่งทุกคน ก็วันนี้อาจจะได้เห็นสี ไฟขาวสว่างทั้งคัน
เสียงมาแล้วเหลือแต่แสง
สีเสียงมาแล้วเหลือแต่แสงพี่บอลว่า ใจร่มๆนะครับ
นี่ครับบ้านนนท์ มีรถเกี่ยวข้าววิ่งบนถนน
บ้านผมมีรถเกี่ยวข้าววิ่งบนถนนด้วยนะนี่
แน่นอน
เสียงมาแล้ว ฟัง
<laughs>
มาแล้ว ถ้าเป็นกลางคืนมันก็จะหลอนๆหน่อย ก็ สายไฟนี้ก็ทองแดงใหญ่ แล้วก็หนานะครับไอเขาเรียกอะไร สายมันอะ โอเค ใช่ใช่โอเคครับเดี๋ยวขอหยุดก่อน
เพราะตอนนั้นมันหลุดจากซองแล้วนะ
ใช่ ดีดโป๊ะขึ้นไปเลยเนาะ
อืม เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วพี่ เหลือยึด
มาแล้ว ทำไมไม่ใส่รองเท้ามาเนี่ย ไอ้บอส
ไอ้บอสมาแล้ว
ไอ้บอส มันไม่ใส่รองเท้ามาสวัสดีครับ
พี่บอลมี cable tie เส้นเล็กปะ
เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวพี่บอลดูให้
หมดแล้ววะนนท์
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูหน้ารถให้
เดี๋ยวพี่บอลดูหน้ารถให้ ก็ข้อดีมันก็เยอะนะครับสายไฟเยอะก็เปลืองแบตแต่ข้อดีตรงที่ว่า เวลาเราวิ่งกลางคืนน่ะ
สองอันพอป่ะ
พอพี่ อย่างข้อดีที่เวลาเราวิ่งกลางคืนที่มืดๆถนนมืดๆเนาะพี่บอลเนาะ
ใช่ใช่
เวลากลับรถ แบบ ผมจะบอกว่าไง เวลากลับรถที่มืดๆบางทีไฟราวข้างเราก็ไม่พอ เราได้ไฟตัวเนี้ยไปช่วย พอได้ไฟตัวนี้ไปช่วยมันสว่างใช่ไหม มันก็ดีกับการที่เรา คนอื่นมองเห็นด้วย เขาเรียกอะไรอะเพิ่มสันทัดในการมองเห็น
เฮ้ยเขามาทิ้งไอ้นี่ไว้ให้หน้าบ้านเราแล้วเนี่ย
ดินเหนียวเหรอ
ดินเหนียว แจ๋วเลย
<laughs> ถ้า จะสีจะไปทิ่มตาคนอื่นไม่ต้องกลัวนะไม่ทิ่มแน่นอนเพราะว่า มันทิ่มตาผมก่อนแล้ว <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ หันออกไปข้างนอกที่ทิ่มตานะครับมันส่องพื้น แล้วก็มันก็สว่างอยู่แค่ใต้รถนะครับ มองเห็นหลอดผมยากครับ ถ้าไม่ตั้งใจดู โอเคทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวยึดอีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวเอาหัวเอาอะไรมาต่อแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูผมไม่ได้อวยว่ามันแจ่มขนาดไหนไฟยายน้อยพี่บอลเอาไหม
ผมไม่ได้
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
สายไฟก่อน
ฮะ
เดี๋ยวหานี่ก่อนไอ้สายเส้นเดียวไปเอาไปเก็บไว้ไหนแล้ว
อยู่นี่แล้วนี่
ใช้ปะล่ะ
ไม่ได้ใช้ เอาไหมเอาไหม พี่บอล ผมฝากหยิบผ้า นะมาให้ด้วยดิพี่ ผ้าที่เช็ดน้ำมันเครื่องอ่ะ โอ้โคตรแจ่มเลย เดี๋ยวรอพี่บอลตอบแป๊บครับ นี่สุดท้ายพอดี จากเพลาหน้านะครับ2เมตร40กับอีกเมตร20ก็3เมตร50ถึงเลย
สายเดียววะ
ฮะ
สายเดียววะ
สายเดียวอยู่นี่พี่
ไหนวะ
อ่ะพี่ท้ายสุด
ไปรออยู่
ขอบคุณครับ
ดีลองมันน่าจะติดนะก็เลยไปลองล่าง ครับแม่ต่อครับ
โอเคพี่ แป๊บนึง กลัวมีคนว่าผมอวยแต่ของยายน้อยยายน้อยให้มานะเป็นสปอนเซอร์ ผมจะบอกว่าผมใช้ของแกมานานจริงๆ เห็นอันนี้ไหมอันนี้คือหลอดเก่านะครับผมเพิ่งเช็ด ออกเมื่อกี้ นี่ดูสายแต่อันเนี้ยที่มันไม่ติดคือผมต่อใส่ไฟหรี่นะครับไฟหรี่รถ ถ้าเปิดไฟหรี่ตัวนี้จะติด นี่ โห
ระหว่างนี้กลางวันไง
ใช่ เพราะว่าเปิดกลางวัน <laughs> นี่ครับ สว่างมาก เดี๋ยวรอดูกลางคืนครับผมจะเป็นยังไงทุกคน แต่ตอนนี้ผมขอออกนอกก่อนครับ ก็ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับผมใส่ไฟข้อเสียก็คือนั่นแหละกินแบตนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราเปิดใช้ตอนที่รถเราเครื่องติดนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอออกก่อน <laughs> อ้วนก็ดีมันอบอุ่นเนาะ แต่ว่า มันอึดอัด
อืม
คิดถึงพ่อมากเลยตอนนี้
คิดถึงช่างใหญ่
ถ้าพ่ออยู่เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยหยิบของให้อย่างเดียว อ่ะ สุดยอดรอชมครับ สว่างยังกลางวันเลย โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้ผมต่อไฟเสร็จอะไรเสร็จผมขึ้นไปทำกับข้าวมาทุกคน ไม่คิดว่ามันจะสว่างขนาดนี้ อันนี้คือยังไม่เปิดไฟราวข้างนะครับแค่ไฟใต้หางโดยเฉพาะเลย มันจะสว่างอยู่ใต้หางเลยนะ โอ้ นี่ โห อันนี้ถ้าไฟราวข้างติดขึ้นมาอีกนะ โอ้โหเลยอ่ะ ดู นี่แหละครับผม โอ้โห สว่างมาก
โน่ต้องเข้าแล้ว
เดี๋ยวฮีโน่เข้านะครับ เพราะว่ายายน้อย สนับสนุนมาให้คันฮีโน่แต่รอหลอดใสนะครับ หลอดใสกำลังผลิตโอ้ลืมกุญแจ นี่ โอ้โห อะไรครับนี่ ไม่คิดจะสว่างขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะสว่างขนาดนี้ครับ โอ้โห สว่างมาก ก็ใส่ทั้งหมด หลอด2 เมตร 4อ่ะ6หลอดนะครับแล้วก็หลอดเมตรยี่อีก1หลอดนะครับ โอ้โห ต้องไปชนเอ้ยไม่ใช่ดิต้องตำกันแล้วทุกคน ก็มีคนถามว่าไฟยายน้อยซื้อได้ที่ไหนนะครับในหลอดเขาจะเขียนแบรนด์เลยนะว่าเป็นของยายน้อย ตามร้านขายอะไรแต่งทั่วไปนะครับผมแต่2 เมตร 4เนี่ยจะรู้สึกว่าจะหายากต้องสั่งหรือว่าแวะรับที่บ้านนาได้เลยนะครับ เพราะร้านแกอยู่ที่บ้านนานครนายกนะครับ บ้านนานครนายกใช่ไหมพี่บอล เนาะ ใช่ สว่างมากโอ้โหไม่คิดจะว่ามันสว่างขนาดนี้เนาะ โอ้โห ดูอันนี้คือไม่มีมืดตึ๊บ เห็นไหม ไม่ได้เปิดนะครับ
เปิดราวข้างก็ย้อมหมด
โอ้ สว่างมาก ยิ่งราวข้างเป็นสีขาวแทงลงพื้นอีก สว่างจริง ดูนี่ครับ ประโยชน์ของมันมีอยู่แล้วครับผมคือ เพิ่มการมองเห็น ให้กับเพื่อนร่วมทางนะครับระหว่างกลับรถเพราะว่าพวกผมเนี่ยรถมันยาว ไฟราวข้างอ่ะบางทีมันไม่พอหรอกครับ อย่างกลับรถยูเทิร์นที่มืดๆเนาะพี่บอลเนาะ มอไซค์มาเร็วๆอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยสว่างมันสังเกตง่ายเลย พอทุกวันนี้บิ๊กไบค์เยอะรถวิ่งเร็วเยอะนะครับ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าเอาหัวมาต่ออีกหัวก็สีขาวอีกอยู่ นี่แชมป์เข้าไปอยู่ใต้หางนะครับ ก็โอเคทุกคน ก็
เสียแชมป์รถเกี่ยวฝากไว้ด้วย
เสียแชมป์รถเกี่ยวนะครับ มากกว่า10 ไร่ไม่เกี่ยวนะครับข้าวล้มก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม <laughs> ก็โอเคผมใครสนใจก็ไปหาสั่งได้นะครับไฟยายน้อย ตามร้านขายอะไรแต่งทั่วไปเลยครับดูแมววิ่งไล่กันยังเห็นนะ ไปนู่น โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ